โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับเอฟแล้ววันนี้เราก็มาเล่น The Strongest Battleground นะครับ ผมเข้ามาตามพี่ผมซึ่งผมก็ ไม่ค่อยอยากเล่นแหละ แต่ตอนแรกอะผมว่าผมจะเล่น map ไออะไรก็ไม่รู้แหละ ยังไม่เคยเล่นนะว่าจะไปเล่นไอ้ปู มาเฉยเลย ครั้งแรกที่เจอเวอร์ ปูโคตรดีเลย นี่ไง เดี๋ยวตบเลย มันน่าจะตบฉันก่อนนะ ดูหมุนเป็น อ๋อ หมุนเป็น spinner เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย
แล้ว3 ทุ่มแล้ว
อย่าพูด โอ้หมุนเป็น spinner เลยว่ะ ชี่ตายเลยเนี่ยชื่อพี่ผมนะ อ๋อ ชื่อพี่ผมนะฮะ เดี๋ยวไปซัดกับปูต่อ แล้วปูอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ทางการศึกษา
แล้วปูอยู่ไหนแล้วตอนนี้
โอ้ยเพลิน
ปูอยู่ไหนแล้วตอนนี้เนี่ยครับ เนี่ยไอปูเวนี่มันอยู่นี่ โอเค โดดแบบตึงๆลงไปหาปูนะครับ สังเกตดูนะเครื่องผมแหละไอ้นี่หมุนเป็น spinner อีกแล้ว ใกล้ตายแล้ว ไหล มันใกล้ตายแล้วว่ะ สวยสิฮะ ไปแบบสวยๆฮะ แบบสวยสิเลยนี่ทำไมปากมันเป็นรูอะ ไปไหนแล้ววะ นี่ไงโดนไป แล้วโจมตีระยะใกล้มันไม่โดนเลยนะ เราอาจจะต้องใช้แบบ อาจจะต้องใช้ ตัวที่มันเป็นสายไกลอย่าง ไซบอร์กนะครับ แต่ไม่ทันใช้หรอก เพราะว่าผมไม่อยากใช้ผมมีของหายเลย เนี่ยวะ โอ้นู่นนู่นนู่น มองเขียวๆ กระโดดมาตึงๆ มาแบบตึงๆ ตีไม่โดนนะตาย แปลงร่างไม่ได้ไหมเนะเพราะว่าตีหินไปเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าโดนไหม มันไม่น่าโดนหรอก นี่ไง spawn the boss ไม่ทันแล้ว ไม่โดนนะ มันน่าจะมีโอกาสแน่เลยที่แบบ เวลาแบบ ปูจะเกิดมันอาจจะแบบ สุ่มไงแบบ มันอาจจะแบบบางทีก็สุ่มอาจจะแบบไข่มันเปิดเลเซอร์วันเนี้ย แรงชิปเลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ คือผมว่าผมจะมาพักผ่อนนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ มั่ง พี่ผมชื่อมั่งมีนะ แต่ผมพิมพ์สั้นๆนะ ตอบแล้วอะไร คลิปอยู่ คือผมไม่ค่อยพิมพ์เร็วมากนะฮะ แบบไม่ใช่พิมพ์เร็วมาก ไม่ค่อยพิมพ์เร็วมาก คือไม่ค่อยจริงๆอะ ไม่ค่อยเลย โอเคนะฮะ นี่ถามแล้วใคร ใครก็ไม่รู้มันถามว่าใคร น้อง นั่นเนี่ย นั่นที่ด้านบน ไม่พิมพ์อะไรแล้ว ขี้เกียจพิมพ์แล้ว เราก็พิมพ์ คาเลนี่แหละ แล้วเราก็จะ เอ้ยชัด สันขวานเอ้ย โอ้ไม่นะ เมื่อกี้โดนซัด เนี่ยไอ้สีเหลืองเนี่ย ไอ้เหลืองเนี่ย เหลืองใส่กกน ใครเนี่ยมันใช้ใส่บล็อก โอ้โดนด้วยนะ ปุ้ง นี้จะไปหา โอเคนะครับ สวยฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการเอาผ้าคลุมเล็กๆที่มันปิวๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ แล้วผมก็จะใช้ skin ของผมที่มันไม่ใช่ skin นี้สำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้แหละครับ bye bye ไว้เจอกัน